เป็นสัญญาณที่ดีอ๋อมเคลื่อนไหว ทีมงานกันตนาบอกเตรียมพล็อตเรื่องรอแล้ว ท่ามกลางแฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้อ๋อมอรรคพันธ์กันรัวๆกับโพสต์ล่าสุดของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของพระเอกช่อง7อ๋อมอรรคพันธ์เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว กับการลงรูปภาพเสือเดชและแคปชั่นว่า วันศุกร์ไม่ได้ดูเสือเดชก็จะเหงาหน่อย หลังจากอ๋อมอรรคพันธ์แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไป แฟนๆแห่คอมเมนต์เพียบเดียวกันคุณนิวหนวดก็โผล่ให้กำลังใจอีกว่า คิดถึงครับพี่อ๋อม สุขภาพแข็งแรงนะครับ และค่ะในทีมงานค่ะของค่ายกันตนาก็โผล่คอมเมนต์บอกว่า พี่ลิตาคิดพล็อตเรื่องใหม่ให้แล้วจ้า ด้านพระเอกอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะ ก็รีบมาตอบกับโพสต์นี้ทันทีว่า อุ๊ย ท่ามกลางแฟนๆละครที่ส่งกำลังใจให้อ๋อมเยอะมาก บางคนบอก ดีใจจังที่พี่อ๋อมโพสต์ หายไวๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็กลับมารับละครอีก รอดูละครเรื่องใหม่อยู่นะคะเรียกว่านับเป็นสัญญาณที่ดีของอ๋อมอรรคพันธ์อย่างน้อยก็โพสต์เคลื่อนไหวและยังตอบกลับ รู้ว่ามีทีมงานของค่ายกันตนาทำพล็อตเรื่องใหม่ละครไว้รอแล้วกำลังใจให้ด้วยเช่นกันนะคะ แฟนละครรอติดตามผลงานอยู่รีบกลับมารับละครหายเร็วๆนะคะ คุณอ๋อมอรรคพันธ์